เอาแล้วครับสวัสดีผู้ชมดูทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม คุณนะ ต่อสู้เลยดีกว่ามั้ง สนามจัดอันดับ การรบทะเล ไล่ อัปเกรดได้ไหม ขออันนี้ อัปเกรด ตัวอะไรอ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เรายังไม่มีใช่ไหม ต่อสู้ จะเป็น ยังไงดีอ่ะ แป๊บนึงนะขอออกกัน ได้เลยปิด ต่อสู้ด่วน ห้องต่อสู้ ไม่เอาอันนั้นนะ เอานี่ก็กันเริ่มจับคู่ เชิญผู้เล่นเชิญฟริก เตรียมตัว โอเคจัดเวลาละ yes เชิญผู้เล่นเลย ไม่ใช่ ไปต่อสู้เลย หัวใจ ไม่เอาด่านนี้เราเอาด่านที่หนึ่งต่อ โอเค
Okay, let's go.
รอรอรอ นี่ Here we go. นี่ใช้ปืนพก เมื่อใช้ปืนพกก็เสียได้ โห โห ติ้ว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 โอ้ใช้ปืนพก ใช้ปืนอื่น รัวเนี่ยแหละ ใช้ปืนล่อง ติ้ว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  คุณโรว มันคิวไปแล้ว เราก็คิว แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ใช้ปืนผิดก็เลย เลือดลด อย่ามาทำโหดแต่ที่จริงก็เลยภาษา โอเคนะ ตอนนี้เราต้องไม่แพ้แล้วเมื่อไหร่จะเดินถึงเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะ โอ้ เจอแล้ว แค่นึง เขาว่าจะอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เฮ้ย ติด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  Yes รอบชนะ นี่ มีทุกอย่างแต่ไม่มีกางเกง กระโดด นี่ โอเคนะ ตูดนั่นไง ผมเจอแล้วติ๊ดติ๊ดติ๊ด เฮ้ย นั่นมันปืนโหดอะ เราแพ้อีกละ เมื่อกี้ก็รอบแพ้ตอน มาเซฟเลย โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นไปในฐานของเรา กระโดดไปเลย ยาวมาก ต้องย่อง ต้องย่องนะ ไม่ต้องย่องนะยืนเลย เฮ้ยจืบ ติ้ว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  เฮ้ย What the fuck นะครับ จะมีใครชนะบ้างไหมเนี่ย ไปดูคนอื่นดีกว่า ลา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 เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น Yes รอบชนะ โอเคเราก็สามารถเกิดใหม่ได้ เออมันรอบชนะนะ โอเคนะคุณผู้ชม ไปแล้ว ตึ๊บ นูบ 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 โอเคเสียงอาจจะดังเกินไปหน่อยนะ ก็ ดีเสียงแล้วเนี่ย ติ๊ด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 อันนี้ปืนรัวไม่ใช่เหรอ ตัวนี้อีกแล้วเหรอ เนี่ยนั่นไงนั่นไง Fake แล้วมันเป็นอะไรของมันเนี่ยบางที รอบหนึ่งก็ชนะรอบหนึ่งก็แพ้ อยากจะฆ่ามันเจ๊ง อุ้ยแป๊บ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  ทำไมมันตีแรงอะ มันแรงมากปืน ใช้แค่ปืน ใช้ปืนแค่นี้เหรอ วันนี้ปืนโหด เหลือแค่สองคน มันเหลือ บ้าไปเปล่าเนี่ย โอเคตอนนี้กูจะไม่แพ้ ออกไป เราจะไปเผชิญโลกกว้าง เผชิญอะไรล่ะ ด่านนี้ก็แพ้ตาแหละ ทำไมมัน รอบชนะเยอะอย่างนี้ อุ๊ย ตรงไหนอะตรงนั้น ต้องมองให้มัน ยิงไม่โดน แล้วก็ส่งเราจะหมดอะ แป๊บนึงแป๊บนึงอีกคนเดียวอีกคนเดียว อยู่ไหนอะ ในแผ่นนี้
มันกำลังแคสเกม
โอ้ ยังชนะไปเลย ชนะเลย เรามีทีม3คน มันมีแค่คนเดียว ไปเลยไปเลย
อ๋อมันจะเฮียนแบบที่มันดูนะกะ
เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ชนะไหมเนี่ยอู้ตรงนั้นไง ตรงนั้นไงตรงนั้นไง yes ชนะ รอบนะไม่ใช่แบบชนะไปเลย แต่นี้ก็แพ้ทุกทีแหละ เอาตามสบาย บาย โอ้โหเปื่อน จะเปลี่ยนรู้ขนาดนั้นนะ จะไม่ช่วยใครกูจะไม่คุยโอ้โห มันแบบจะ ยิงไม่โดนไง แต่ที่แท้โอ้โห แรง แรง ใช้วิโอ เฮ้ย ตา โอ้โห1 ต่อ 1 1 ต่อ 1มันจะ มุชนะ ขอชนะขอชนะขอชนะ yes นี่รอบชนะมานะ สบาย ชนะก็ไม่ชนะ สบายแพ้ทุกทีเลยด่านแน่ วิวแพ้ทุกทีไม่ผ่านหรอก ฮิฮิ มาดูเลยมาดูเลย มาดูเลยโอ้ รูเต็มหัวเลยจ้า ไปแล้วจ้า แล้วมันอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น อุ้ย แล้วทำไมปืนยิงไม่ออกเมื่อกี้ อุ้ย ไหนไหน you know เหลือกูคนเดียว โอ๊ย อีบา สบาย ทุกทีเลยสบาย นะ เราจะไม่เกรงกลัว และต่อไปก็ตายอีก เดี๋ยวสัก10 นาที ก็ปิดคลิปแล้ว โอ้โห เยอะมาก แต่เป็นแค่คนเดียวเอง พอเสร็จเนื้อมือเรา ติ้วติ้วติ้ว เฮ้ยเยอะ คนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง อีกสองคน เฮ้ยเราชนะ เราชนะ เราชนะ อีกคนเดียว ติ้ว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  ยังโลดเว้ย โหเพิ่งโลดด่านเดียวนะเนี่ย งั้นใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย วิ โหสักร้อย sub ก็ยังดี บ๊ายบาย มา บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม บาย